สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ
เริ่มจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการสนับสนุนของพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมทั้งหมดที่ 308 เสียง ที่ได้ทำสัญญาใจร่วมกันมาก่อนการเลือกตั้ง แต่ต้องมองโลกแห่งความเป็นจริงว่า หากต้องการเห็นประชาธิปไตยและการบริหารบ้านเมืองเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องรีบทำนั่นก็คือต้องลดอคติลง และให้มองถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก และผู้นำประเทศจะต้องเป็นที่พึ่งพาของประชาชนได้ และต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดการขัดแย้งของคนในชาติขึ้นมาได้ เพราะ 308 เสียงที่เสถียรภาพมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่จงอย่าลืมว่า 376 เสียงคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะสามารถผ่านเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างสง่างาม จงเป็นผู้มีสติและปัญญาและความสุขุมรอบคอบ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในฐานะการขึ้นเป็นผู้นำประเทศ เพราะอย่าลืมว่านโยบาย 300 ข้อของพรรคก้าวไกล ที่ประชาชนเทคะแนนให้เป็นอย่างท่วมท้นนั้น ล้วนเป็นนโยบายที่ทำให้กลุ่มทุนใหญ่ที่ผูกขาดในประเทศมานาน ต้องได้รับผลกระทบอย่างหนัก และเชื่อว่าต้องส่งแรงกระเพื่อม และวางแผนให้เกิดการขัดขวางทุกทางขึ้นมาในอนาคต เมื่อเขามองว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับพวกเขาเหมือนที่ผ่านมาได้อีกต่อไป จงเป็นแบบอย่างที่ดีและมีน้ำใจต่อสถาบันการเมืองแบบมืออาชีพ เมื่อการเลือกตั้งสิ้นสุดลงสิ่งแรกที่ต้องทำคือ การแสดงความเคารพต่อนักการเมืองอีกฝ่ายที่แพ้การเลือกตั้ง ต้องไม่แสดงความมีอคติและห้ามแสดงพฤติกรรมความเกลียดชัง หรือเยาะเย้ยต่อผู้แพ้การเลือกตั้งโดยเด็ดขาด และควรชี้นำให้ประชาชนทุกคนเคารพในสิทธิของการออกมาเลือกตั้ง และควรแสดงความเคารพต่อพรรคที่แพ้ ที่ได้ออกมาทำหน้าที่แข่งขันกันในระบอบประชาธิปไตย โดยให้ประชาชนเป็นผู้คัดเลือกเข้าสภาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ต้องไม่เป็นผู้มีประวัติหรือคุณลักษณะต้องห้ามในกฎหมายรัฐธรรมนูญ สามารถให้ตรวจสอบคุณสมบัติได้อย่างเปิดเผย และสามารถตอบในข้อสงสัยได้ทุกข้อของผู้ยื่นเรื่องร้องเรียนมาโดยไม่มีอคติ และไม่ไปใส่ใจต่อฝ่ายพ่ายแพ้ ในเรื่องข้อต้องห้ามคุณสมบัติของผู้นำประเทศ ที่จะเป็นเหตุให้มีข้ออ้างมาลบล้างกันไปมา สรุปก็คือ พร้อมเป็นผู้นำที่มีความสง่าผ่าเผย และมีองค์ประกอบครบถ้วนทุกอย่างตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดเอาไว้ ผู้นำประเทศที่ดีจะมีความสง่าผ่าเผยนั้น ต้องมองเห็นผลประโยชน์ของคนในชาติทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แม้ว่าจะมีประชาชนจำนวนมากไม่ได้เลือกพรรคและสสของตนก็ตาม ดังนั้นนโยบายสำคัญของผู้นำที่ดีนั้น ต้องสามารถยืดหยุ่นได้ ควรคำนึงถึงนโยบายที่มีประโยชน์ของประชาชนทุกคนมาก่อน มากกว่าที่จะเลือกนำนโยบายของพรรคบางอย่าง ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งของประชาชนได้ในอนาคต อย่างเช่น การแก้ไขปัญหามาตรา 112 ต้องทำความจริงและอธิบายให้ประชาชนเข้าใจในความจริงว่า มาตราว่าด้วยอำนาจของพระมหากษัตริย์นั้น เริ่มแรกนั้นก็ได้มีการแก้ไขมาตั้งแต่ยุคของรัชกาลที่ 4 แล้ว พอมาถึงในยุคของรัชกาลที่ 5 พระองค์ก็ทรงมองว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่มีความเป็นสากล กฎหมายรุนแรงเกินไปต่อประชาชน จึงทรงดำรัสให้แก้ไขใหม่ พอมาถึงในยุครัชกาลที่ 7 หลังจากพระองค์ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไปแล้ว ก็พบว่ามีการแอบอ้างนำกฎหมายของสถาบันมาใช้ในทางผลประโยชน์ทางการเมืองของนักการเมืองในสมัยยุคของคณะราษฎร ที่มีทั้งพลเรือนและข้าราชการ จึงทรงอนุญาตให้แก้ไขกฎหมายฉบับนี้ได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ไม่ใช่ผลประโยชน์ของนักการเมืองโดยเด็ดขาด พอมาถึงยุคของรัชกาลที่ 8 ก็ได้มีการแอบอ้างนำเอาเอกสารไปป้ายสีให้ฝ่ายตรงข้าม จนทำให้ประเทศชาติเกิดจลาจลกันทั้งประเทศ จนนำมาซึ่งการปกครองที่ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย พอมาถึงยุคของในหลวงรัชกาลที่ 9 กฎหมายของสถาบันก็กลายมาถูกนำเป็นกฎหมายความมั่นคงของชาติ และมีบทลงโทษที่รุนแรง จนเป็นเหตุให้นักศึกษาจำนวนมากหลบหนีเข้าป่า ไปร่วมพรรคกับคอมมิวนิสต์จีน ผลที่ตามมาก็คือนักศึกษาและประชาชนได้ทำการเข่นฆ่ากันเองกับเจ้าหน้าที่ของคนในชาติเป็นเวลาหลายปี เหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงได้ด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงเข้าใจในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น และความเสียสละของพระองค์ รวมกับพระราชดำรัสของพระองค์ที่ส่งมาสู่พสกนิกรและข้าราชการทุกคน เหตุการณ์ทุกอย่างจึงได้สงบสุขอย่างถึงทุกวันนี้ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่ามาตราว่าด้วยสถาบันสูงสุดของชาติที่ผ่านมานั้น สาเหตุล้วนเกิดมาจากนักการเมืองที่นำเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองของตนมาโดยตลอด จนทำให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทมายาวนานมาก แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย หลายเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น สถาบันจึงได้แต่ทรงนิ่งเฉยเท่านั้น แต่การที่จะให้สถาบันเป็นผู้ไปกล่าวขอโทษประชาชนนั้น จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง พอมาถึงยุคของพระบาทสมเด็จในรัชกาลปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญยิ่งที่ต้องฝากถึงว่าที่ผู้นำของประเทศ ในเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ควรมีทีมที่ปรึกษาและวิธีการกระทำอย่างรอบคอบ และควรให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการลงประชามติอย่างเปิดเผย ก่อนนำเข้าสภานิติบัญญัติ ก่อนขึ้นทูลเกล้า ทรงลงพระปรมาภิไธยต่อไป และสำคัญยิ่งเพื่อให้ทราบถึงสองสาเหตุคือ สาเหตุที่ 1 หากผลประชามติของประชาชนไม่ต้องการแก้ไขมาตรา 112 นั่นย่อมแสดงว่าที่ประชาชนเลือกพรรคก้าวไกลจำนวนมากมายเข้าสภานั้น เกิดมาจากความเบื่อหน่ายต่อการบริหารประเทศของผู้นำคนเก่า และต้องการให้โอกาสคนรุ่นใหม่ขึ้นมาลองบริหารดูบ้าง ถ้าเป็นเช่นนั้นรัฐบาลก็ไม่ควรไปแก้ไขปัญหามาตรา 112 อีกต่อไป สาเหตุที่ 2 หากผลประชามติของประชาชนต้องการให้แก้ไขปรับปรุงมาตรา 112 ให้เป็นสากลขึ้น และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถาบันและภาคประชาชน อันเป็นการกระทำที่ไม่ทำให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วย คือการให้สำนักพระราชวังเป็นผู้กล่าวโทษต่อราษฎรที่ได้กระทำผิด เพราะสำนักพระราชวังก็เปรียบเหมือนตัวแทนข้าราชการส่วนพระองค์ที่ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้นำกล่าวโทษ หน้าที่เหมาะสมที่สุดควรเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และควรให้เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ลงนามกล่าวโทษ และนำพยานหลักฐานขึ้นสู่ศาลอาญา และควรเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวโทษสามารถมีทนาย เพื่อนำพยานหลักฐานต่อสู้ในชั้นศาลได้ เพื่อความบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวโทษ และสิ่งที่เห็นด้วยคือ การลดโทษโดยแบ่งแยกออกเป็นในหมวดหมู่ต่างๆ ที่ระบุจำนวนวันปีที่ชัดเจน ตามความผิดประมวลอาญานั้นๆ แต่ก็ควรมีหมวดหมู่เพิ่มเติมด้วย ในหมวดที่ระบุร้ายแรงสูงสุดต่อราษฎรที่มีเจตนาและความประพฤติที่ชั่วร้ายชัดเจน อันเป็นเจตนาที่กระทำการเป็นปรปักษ์ต่อสถาบัน แสดงความอาฆาตมาตร้ายอย่างเปิดเผยในที่สาธารณชน รวมไปถึงข้อกำหนดว่าด้วยความชัดเจนของคำว่าพระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี และเชื้อพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ จนมาถึงลำดับสิ้นสุดลงในชั้นไหน และการแยกราชนิกูลที่ไม่อยู่ในมาตรา 112 ออกมาอย่างชัดเจน เช่น หม่อมเจ้า หม่อมราชวงศ์ หม่อมหลวง เป็นต้น เพื่อทำให้ประชาชนได้เข้าใจ และป้องกันมิให้ราชนิกูลบางองค์นำสถาบันไปหาผลประโยชน์ต่อราษฎรของในหลวงของเรา เพราะในปัจจุบันมีประชาชนมากถึงกว่า 90% ที่ไม่เคยรู้ถึงลำดับชั้นสถาบันพระมหากษัตริย์ของตนเองเลย เลยขอฝากให้รัฐบาลใหม่ทำหนังสือขออนุญาตจากสำนักพระราชวัง เมื่อพระองค์ทรงอนุญาต รัฐบาลก็จัดทำสมุดเล่มเล็กปกสี แจกจ่ายให้กับประชาชนทุกคน ให้เป็นมงคลในชีวิต ในการระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยทุกคน และควรจัดทำออกมาแจกจ่ายทุกปี ถึงพระราชกรณียกิจของทุกพระองค์ ตั้งแต่ทรงยังเยาว์วัยจนถึงปัจจุบัน เชื่อได้เลยว่าถึงพิมพ์ออกมาทุกปี ก็ไม่สามารถลงพระราชกรณียกิจของทุกพระองค์ได้หมด ถึงตอนนั้นก็เชื่อได้ว่าคนหนุ่มสาวในยุคสมัยใหม่ จะได้รำลึกถึงความเสียสละของสถาบันมากมายขนาดไหน ตั้งแต่ประเทศชาติของเรา ผู้คนยังคงเป็นเหมือนคนป่าที่ไร้อารยธรรม บ้านเมืองทุรกันดารมากมายขนาดไหน กว่าจะมาเป็นความเจริญรุ่งเรืองได้ขนาดนี้ รวมไปถึงความขัดแย้งของผู้คนในชาติ โรคระบาด ความเจ็บไข้ได้ป่วยของราษฎร เขียนเป็นชาติก็ไม่หมด ที่สถาบันได้เสียสละให้กับคนในชาติมากมายขนาดไหน ต้องขอขอบคุณบทความจากคุณเดชา นฤนาถ อยากให้ว่าที่นายกได้รับบทความนี้ด้วยตนเองจังเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ